สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปิด เปิดตอนเวลาหน้าจอปิดมันจะมีรูปนาฬิกาขึ้นมานะครับ แนะนำสำหรับคนที่ใช้จอ โอ แอล อี ดี หรือ Super AMOLED นะครับ ที่เป็นจอ โอ แอล อี ดี แต่จอ ไอ พี เอส ผมไม่แนะนำนะครับ มันจะเปลืองแบตมากๆขั้นตอนแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับช่อง Supien IT ด้วยนะครับ คนดูคนดูคนใหม่ คนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามคนละหนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดที่จอแสดงผลเปิดตลอดเวลาและหน้าจอล็อกนะครับ มากดอันแรกเลยนะครับ จอแสดงผลแบบเปิดตลอดเวลานะครับ เลือกเลยว่าเราจะเอาแบบไหน มันก็มีหลายแบบนะครับ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอาแบบไหน ผมชอบแบบธรรมดาแบบนี้เองของผม สามารถเปลี่ยนสีข้อความได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเลยแล้วจะเอาสีอะไร สมมติสีเขียว มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เลือกแบบด้วยรูปแบบหน้าปัด แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ อยากให้มันแสดงแบตเตอรี่ไหม ถ้าแสดงมันก็จะมีแบตเตอรี่ขึ้นตรงนี้นะครับ การแจ้งเตือนอยากให้แสดงไหมเวลามีคนแจ้งเตือน ถ้าเวลามีคนแจ้งเตือนก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ไอคอนเนี่ยตรงกลางอ่ะ อ่า แค่นี้ครับ ถ้าใครอยากจะเอาแบบอื่นก็สามารถเอาได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ